สวัสดีทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนจากไทย The Sim และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ All About Photoshop จะสอนเกี่ยวกับวิธีการ ทับ Texture เพื่อเพิ่มระดับความชัดให้กับภาพของเราอย่างเต็มที่ครับ และคลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจถ้าผมจะพูดเร็วแรงรัว เพราะว่า ด้วยความสับเพร่าของผมเองทำให้ผมอัดคลิปมาหลายรอบแล้ว เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แก้ปัญหาได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะพยายามไปให้เร็วและกระชับที่สุด โอเค ก่อนอื่นขั้นตอนแรกเราต้องมีไฟล์แพ็กเกจ ของ Texture เรา นั่นก็คือคิ้ว ขนตา และตา ซึ่งตานี้ผมทำไฟล์ของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่คิ้วก่อนครับ โปรแกรมจำเป็นเราต้องใช้ก็คือ sim 3 เอ่ย ผิด 3PE ครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไว้เปิดไฟล์ .dds ที่มันอยู่ใน package อ่ะ โอเค ไฟล์ Texture ที่มันอยู่ใน package นะครับ ให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วกดที่เลือกที่เราจะต้องการอ่ะ ก็คือ _img คือรูปภาพ Texture ของเรา ไปที่ resource import to file นะครับ แล้วก็บันทึกเอาไว้ไหนได้ให้เรียบร้อย เราจะได้ dds มาเห็นไหม .ds ตอนเซฟนี่ห้ามเอา .dds ออกนะครับ แล้วก็กดปิดไป มีอยู่แล้วเนาะ ดาวน์โหลดมากด next อย่างเดียวครับโปรแกรมนี้ แล้วก็ต่อไป plugin.dds เหมือนกันนะครับ โหลดมาก็แค่ next อย่างเดียว แต่ว่าตอนติดตั้งให้ปิด Photoshop ก่อนนะ ให้ปิดไว้ก่อน แล้วค่อยเปิดทีหลัง แล้วเมื่อเราได้ .dds มาเรียบร้อยแล้ว นี่คือ Mochi 09 ของผมที่ต้องการใช้วันนี้นะครับ ให้เปิดเข้าไปใน Photoshop ลากใส่เข้าไปเลยครับ กด เมื่อมันถามอะไรขึ้นมาก็โอเคอย่างเดียว แล้วไปที่ Channel Alpha กด Control คลิกที่ Alpha ครับ กลับมาที่ Layer ปกติครับ อีกรอบหนึ่งนะ Alpha Control คลิกครับเราจะมี Selection ขึ้นมา Selection ก็คือเป็นตัวคิ้วนั่นเอง มันจะเลือกตรงเขียวขาวไว้ให้เราครับ ตรงสีดำมันจะไม่เลือก มาที่รูปหยินหยางข้างล่างขาวดำนะครับกลมๆนี่ แล้วก็ Solid Color มาที่สีดำเนาะ นี่ กด Ctrl J ถ้าเห็นว่ามันยังอ่อนไปอ่ะ สีมันอ่อนไปแล้วก็ Ctrl E E ไม่ได้เหรอ มัน ลืมครับ ลืมครับ ให้เราคลิกขวา Recycle Layer ก่อนเนาะ แล้วก็คลิกขวาที่ Mask แล้วก็ Apply แล้วก็ Ctrl J ก่อน อ่ะเข้มหรือยัง ยังไม่เข้มพอก็ Ctrl J อีก แต่ผมไม่เอาละ ผมว่าไฟของครั้งนี้ก็มากไปแล้วนะฮะ แล้วก็ Ctrl E จากนั้นมาที่ Lasso Tool Lasso Tool คือเครื่องมือที่ 3 เป็น selection อย่างหนึ่งครับ นี่แล้วก็เลือก ข้างใดข้างหนึ่งก่อน ผมเอา ข้างซ้ายของซิมนะครับ เพราะว่าซิมผม หันหน้านั้น แล้วก็ Ctrl C ครับ มาที่ไฟล์งานหลังเรา เห็นไหมนี่คือคิ้วเดิมมันไม่ชัดเท่าไหร่ครับแล้วด้วยความที่คอมผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีประสิทธิภาพดึง ความสามารถ ของตัว Game อะไรความชัดมันก็เลยได้แค่นี้ครับ ปวดใจนะครับปวดใจ ฮะ Ctrl V ครับ คิ้วเรามาแล้ว คลิกขวา Convert to Smart Object แล้วทำการปรับให้มัน เข้ากับคิ้วเดิมเนาะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนรูปแบบคิ้วก็ได้นะ คือเอาคิ้วของอีกตัวมาใส่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนของเดิมนะครับ เอาคร่าวๆไว้ก่อนครับ นี่ก่อนเนาะแล้วมาที่ขั้นตอนการลบคิ้วครับขั้นตอนการลบคิ้วเดิมออกคือก่อนอื่นคุณต้อง ตัดเอาฉากหลังออกก่อนในบริเวณที่เห็นไหมคิ้วมันคิ้วอยู่ติดกับฉากหลังอย่างนี้ ให้เอาออกครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพหน้าตรงนี่คงไม่เป็นไรเนาะ แต่นี้แค่เอาฉากหลังออกเฉพาะส่วนนี้เลยครับเอาฉากหลังออกเฉพาะส่วนนี้ก็พอ หรือว่ายังไงก็ได้เอา ที่สะดวกครับ ของผมตัดมาแล้วทั้งภาพเลยทั้งตัว sim เลย โอเค Lasso Tool เลือกเฉพาะตรงบริเวณคิ้วนะ พยายามอย่าให้ล้นไปเกิน ส่วนหนังตาหรือว่าชั้นตาตรงนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ อย่าสนใจง้อครับเราไม่กินง้อตอนนี้แล้วก็ Ctrl J ครับ ปิดตาไว้ก่อน Ctrl J เอาไว้เพื่ออะไรเพราะว่าเราได้เป็นการบันทึกเอาไว้ว่าตรงนี้มันคือ selection ที่เราจะใช้ โอเค กลับมาเลือกที่ layer sim ของเรากด Ctrl J ที่เราเฮ้ยไม่ใช่สิ Ctrl คลิกที่เราเพิ่งจะแบบ save selection เมื่อกี้ครับแล้วก็ Shift Alternate เลือกเฉพาะข้างมาข้างหนึ่ง ไหม Ctrl J ทีครับไม่ใช่ Ctrl J โอ้สมองคนนะครับ ไม่ใช่ Ctrl J นะมาที่ Path Tool ครับ Path Tool คือเครื่องมือ สำหรับ มันอยู่ตรงนี้ มันเป็นเครื่องมือเอาไว้ทำการลบสิ่งต่างๆได้อย่างแนบเนียน ผมใช้ Path Tool Path นี้เป็น normal กับ content aware ใครจะใช้อันไหนก็ได้นะ content aware มันก็ดีนะครับ แต่สำหรับผม normal ดีกว่า โอเค แล้วใช่ไหมในความจริงคิ้วเราไม่ได้ยุบลงไปขนาดนี้นะ คือ Photoshop มันก็เวอร์ไปแล้วฮะมันคือมันไม่เข้าใจว่าเราต้องการอะไรหรอก เราต้องมาปรับเองครับ โดยไปที่ผมไปแล้ว selection refine edge ครับ แล้วก็ feather feather ซูมมาหน่อยนึงก็มาที่ Stamp Tool Stamp Tool เราคุ้นเคยกันดีกับเครื่องมือนี้ครับ ซึ่งเราทุกคนผมเชื่อว่าเกลียดมัน มันใช้ยาก ปรับตัว opacity สักประมาณ 50-40 ครับ แล้วก็ alternate ลากลงมาที่บริเวณคิ้วที่มันเป็นเงายุบลงไปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ ปาดลงไปเลยครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้คิ้วที่สวยงามกับ โหนกคิ้วที่สวยงามกลับขึ้นมา <laughs> โอเค อีกข้างหนึ่งครับ ข้างนี้ไม่สวยอีกนิดนึง โอเค อีกข้างหนึ่งเหมือนกันครับ กด Ctrl คลิกที่เราเซฟ selection ไว้แล้วก็ Alternate Shift คลุม ข้างหนึ่งครับ แล้วก็ Path Tool เอ้ย sorry แล้วก็ดึงไปครับ ผมได้ครับไม่เนียนนะครับ ยังมีชั้นออกซีคิวติดมาอยู่ อันนี้ค่อนข้างที่จะปวดใจพอสมควรเลยนะฮะ น้ำตาจะไหล วิธีแก้ก็ Stamp Tool <laughs> เพิ่งจะพูดไปว่าไม่เกลียด เพิ่งเกลียดมาแล้วก็เลยต้องใช้เลย มาอีกแล้ว ไม่ซื้อง้อ ไม่ซื้อง้อ โอเค ต่อ เหมือนเดิมครับ Selection Refine Edge เนาะ3บน100เองเหรอ อุ๊ยช่างมันแล้ว Feather ครับ Feather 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 แล้วก็เลือกตรงส่วนสว่างเหมือนเดิมเนาะ อยากกินเงาะ แล้วก็ Feather ครับ เลือกส่วนสว่าง แล้วก็ Stamp Tool ลงไป ตรงนี้ไม่เนียนอ่ะ ตรงนี้โคตรจะไม่เนียนเลย เราสามารถใช้ Smart Tool ดึง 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 สวยงามครับ ใครถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็ปราณีตมันได้นะ เอาให้เนียนที่สุดครับ เพื่อผลงานคุณเองนะ แล้วก็มาที่คิ้วที่เราปิดตาเอาไว้อยู่ไหนนะ ก็ตรงนี้นี่เอง ตั้งชื่อไว้ครับ EB จะได้ จำได้ง่ายๆ อุ้ยคิ้วอันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ ต้องปรับอีกนะฮะ คิ้วยาวไป โอเคครับ พอดีแล้ว แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปรับสีครับ กด คลิก2ครั้งที่ Layer EB ของเรา แล้วก็มาที่ Gradient Tool ที่ตรง Gradient ตรงแถบ Gradient นะครับ แล้วก็เลือกตรงสีขาวดำไว้ตรงนี้ ตรงสีดำเนี่ยจะเป็นส่วนของ Shadow ส่วนมืดของคิ้วเรานั่นเอง ที่เราไปดูดตรงสีผมมาก็ได้ครับ สีผมมาแล้วก็ความจริงคือคิ้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมืดกว่า มันก็จะ เข้มกว่าสีผมอยู่แล้วเนาะ ส่วนตรงไฮไลท์เราก็เลือกตรงที่สว่างสว่างของสีผมเรามาครับ โอเค เห็นไหมสวยงามครับ สวยงาม มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งดิ่งแมว แล้วก็ Ctrl J ครับ Ctrl J Copy อีกทีนึง แล้วก็ Ctrl T คลิกขวา Flip Horizontal นี่ เนี่ย ปรับให้เข้าที่เข้าทาง เรียบร้อยครับ กดดับเบิลคลิกเหมือนเดิมครับ Gradient Tool แล้วโอ้ Gradient Overlay ครับ แล้วก็ดึงมันหน่อยเนาะ ให้มันแบบ ตอนนี้มันเป็นส่วนที่ได้รับเงาอ่ะ มันก็คงจะมืดกว่าอีกข้างหนึ่ง โอเค เรียบร้อยสวยงาม ส่วนขนตาครับ ปิดก่อน ขนตาเหมือนกันครับ เราให้ดึง .bds มาจากแพ็กเกจก่อน เอา bds จากแพ็กเกจออกมา แล้วเราจะได้แบบนี้ครับ ผมดึงมาจากของ S Club นะ ถ้าใครไม่รู้ ขนตาของ S Club ครับ แล้วก็ ดึงเข้าไปเปิดใน Photoshop เลยลากแล้วก็วาง โอเค อันนี้มันเป็นอัลฟาในตัวครับ ให้เราไปที่ Channel อุ้ย ไปแล้ว จะเห็นว่าอัลฟาสีขาวล้วนไม่หยุดเลยนะครับ ให้เรา Control คลิกตรง RGB Control คลิกตรงรูปภาพอะรูปภาพเล็กๆอะ thumbnail แล้วก็มาที่ Solid Color เหมือนเดิมครับ เลือกเป็นสีดำ คลิกขวา Recycle Layer คลิกขวาที่ Mask Apply Layer Mask Layer Mask มาที่ Lasso Tool แล้วก็ลากคลุมในส่วนของส่วนตาบนครับ กด Ctrl C Ctrl V จริงๆ Ctrl J ง่ายกว่านะ แล้วก็ช่างมันครับ ลากไปไว้ที่ไกลๆก่อน แล้วก็มาที่ Warp Tool มาที่ R ไอ้จิ้มจิ้ม ลากตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ ปรับให้มันลงมาประมาณนี้นะครับ นี่คือขนตาผู้ชายนะ ขนตาผู้หญิงคุณไม่ต้องไปปรับอะไรมาแล้วครับ สามารถเอาไปใช้ได้เลย อันนี้ขนตาผู้ชายลักษณะมันจะเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันไม่เหมือนกัน แล้วก็กด เครื่องหมายถูกเมื่อกี้นะแล้วก็หมุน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  ให้มันอยู่ใน แบบนี้ Ctrl T คลิกขวา Flip Horizontal ครับ แล้วจะได้ขนตาผู้ชายซึ่งมีลักษณะประมาณนี้ เอ๊ะมันยังโค้งไม่พอใช่ไหม มาที่ Lasso Tool เหมือนเดิมครับ โอเค คลิกขวา Convert to Smart Object ครับ แล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่ ใช้งานของเรา แล้วก็ Ctrl T ล็อก เอาไว้ แล้วก็ย่อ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 ครับ ย่อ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  ขนตาเควินยาวธรรมชาติครับ แต่เดิมก็ยาวอยู่แล้ว แต่ผมทำการลบขนตาเควินทิ้งไปก่อนเข้า tutorial ลบทำไมก็ไม่รู้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าเห็นว่ามันยังเข้มไม่พอครับ เหมือนเดิมครับ Ctrl J เข้มแล้วเรียบร้อย โอเคสำหรับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้คือคิ้วสองอันใช่ไหม ตั้งชื่อเป็น EL แล้วกัน EL 1 <laughs> ง่ายดี Ctrl J ครับ เลือกสองอันแล้วก็ Ctrl J Ctrl T คลิกขวา Flip Horizontal แล้วก็ลากไปใส่อีกอันหนึ่ง อีกตาข้างหนึ่งสีตัวอีกอันหนึ่งนะ สวยงามครับ แล้วก็สำหรับในตาครับ สร้างโฟลเดอร์ ใหม่ กรุ๊ปใหม่ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อเป็น eye อะไรก็ได้ eye replace แล้วกันเนาะ สร้างอีกอันนึงเข้ามาข้างใน ตั้งชื่อ L ก็คือ left ทางซ้ายของ sim ครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Pen Tool ครับ เลือก สร้าง path ครอบ ตาขาวเอาไว้ มา แล้วก็มาที่ยินยางเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Variant นี้เขาเรียกกันครับ แล้วก็มาที่แท็บ Variant ครับ ให้เราเลือกเป็น ขาวดำมันนึกออก มันนึกว่ามันคืออะไร กดโอเคไปก่อนครับ แล้วก็มาที่ Style Gradient แล้วก็ Reverse กดย่อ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  เราสามารถกดที่ Scale แล้วเราก็ใช้ Mouse Wheel เนี่ย ย่อมันได้นะ เราพยายามดึงสีขาวให้มันอยู่ตรงกลางครับ แล้วเราก็ ย่อ Mouse Wheel ลงมา ย่อย่อ แล้วเราจะได้สิ่งที่มีลักษณะเหมือนกับ ลูกตา โอเค ตรงกรุ๊ป eye นี้ควรเอาไปไว้ข้างใต้ ขนตานะ <laughs> ก็รู้กันอยู่นะว่าทำไม แล้วก็ ให้เราดึงไฟล์ในตาเราออกมาจากแพ็กเกจเรียบร้อยครับ เอามาทำให้มันอยู่ในรูปแบบของ ในตาอย่างเดียวอ่ะ ตาขาวไม่ต้องแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปรับสีออกไปให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ให้เซฟออกมาเป็น PSD หรือ PSB ก็ได้นะฮะ ไม่ต่างกัน แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก PSB นะ <laughs> ก็ โอเค ตาสีทางซ้ายของเควินจะเป็น สีประมาณเขียวๆน้ำตาลมีฟ้าแจมหน่อยๆครับ เควินตาสองสีเนาะ ใหญ่ไป ย่อครับ ย่อย่อ ถือว่าดีครับ ทำดีทำดี ตั้งเลย โอเคอีกครั้งหนึ่งครับ สร้าง layer ใหม่ เอ้ย กรุ๊ปใหม่ขึ้นมา ตั้งชื่อเป็นตัว R Pen Tool สวัสดีครับ Pen Tool หลายๆคนอาจจะขี้เกียจใช้นะ แต่มันมีประโยชน์มากนะ อยากให้ใช้กันครับ ใช้กันให้ชินแล้วเราก็จะสามารถทำงานแบบ สะดวกขึ้นอะประมาณนั้นนะ Pen Tool มีประโยชน์มาก แนะนำครับ แล้วก็ นะเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราไม่ต้องมานั่งไล่ gradient เหมือนเดิมแล้วนะ เราสามารถ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็ ลาก gradient ไปใส่ ลากจากของตาซ้ายไปใส่นะครับ แล้วเรา double click ที่ตรงรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะ แล้วก็ปรับได้ครับ เราสามารถดึงมาได้ แล้วก็โอเค จากนั้นเอาตาอีกข้างหนึ่งมาใส่ ถ้าสำหรับคนปกติ sims ปกติที่สีตาสองข้างเหมือนกันก็ สามารถ Control เฮ้ย Alternate ดิ Alternate แล้วก็ลากไปใส่ได้ครับ แล้วก็ดึงดึงดึงมาเนาะ แต่ของเควินไม่ใช่ครับของเควินตาอีกข้างจะกลายเป็น สีน้ำตาล ย่อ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  เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ครับ หลักการก็คือลบของเดิมออกแล้วเอาของใหม่เข้าไปใส่ ก็แค่นั้นแหละครับ โอเค เมื่อเราได้ภาพเสร็จแล้วก็ เซฟ เป็น PNG และอัปโหลดลงโซเชียล และ อยากให้ทุกคนมาเล่นสนุกกันก็คือ อัพลงโซเชียลแล้วติด #All About Photoshop HD Challenge นะครับ ให้เอาเทคนิคต่างๆ ของชมรมเราอะ มาใช้ แล้วก็ท้าคนอื่นต่อไป ให้เล่นเกมนี้กันเป็น Challenge ต่อไป กันเรื่อยๆเนาะ สนุกกันใน สังคมของพวกเรา <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามคลิปนี้ สำหรับใครที่เอาไปใช้ก็ขอบคุณมาก ดีใจมากครับ เวลารู้ว่ามีคนเอาเทคนิคเราไปใช้แล้วเขาชอบ เขารู้สึกดี โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บาย